อืม เดินกันขวักไขว่เลย ได้ กินกันใหญ่เลย เล่นกันพ่านไปซะหมด ดูกระดาษลังด่ะ กระจุยกระจาย กินกันอิ่มแล้วค่ะ แม่สังเกตดูนะคะ เด็กๆเนี่ย เขาจะชอบกินอาหารของสมายแคท มากกว่ายี่ห้ออื่น คือยี่ห้อในระดับกลางๆอะนะคะ ไม่ ไม่รวมพวกแม็กซิม่าหรือแอคทีฟวันอะไรพวกนั้นนะคะ หมายถึงระดับกลางๆนะ เขาจะชอบกินสมายแคท สังเกตหลายครั้งแล้ว เอ่อ ตอนนี้นะคะ ไอ้กรงแมวอะค่ะ สำหรับพวกเขาอะ ที่จะเอาไปไว้ที่วัดน่ะ ลูกชายแม่อ้อยอะเขา เชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องหารถมาทุบ เอาไปที่วัดเพื่อไปประกอบโครง โครงเรือนที่นู่น แล้วก็สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือหลังคากระเบื้องนะคะ กระเบื้องมุงหลังคา แล้วก็มุ้งลวดที่จะใช้กรุไม่ให้ยุงเข้า แล้วก็ไม้กระดานที่จะปูพื้นนะคะ สิ่งที่ยังขาดอยู่ ส่วนไอ้พวกเหล็กที่ทำโครงเรือนน่ะ เพียงพอแล้วอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนลูกชายแม่ เอ่อ ไปประกอบที่วัดเสร็จ เดี๋ยวแม่จะอัพวิดีโอให้ชมนะคะ ว่ามันออกมาแบบไหนเนาะ อะไรอะลูก อ๋อ แล้วก็ แม่ก็ลืมแจ้ง เอฟ ซี ไปว่า สีทองจากพวกเราไปแล้วนะคะ น้องจากไปอย่างสงบ น้องจากไปตั้งแต่ตอนที่แม่ไปปฏิบัติธรรมอะค่ะ แต่ว่าแม่ก็ลืมแจ้ง เอฟ ซี นะคะ เขาก็อย่างที่เห็นนะคะ สีทองคือเขาก็อายุมากอะนะคะ แล้วก็ช่วงหลังนี้เขาก็กินน้อยลงด้วย น้องนอนแล้วก็จากไปอะค่ะ หลับ หลับไปเฉยๆ ตอนเช้าตื่นมาก็คือ น้องจากไปแล้วนะคะ ที่ลูกชายของแม่บอกอะ แต่แม่ก็ลืมแจ้ง เอฟ ซี ก็ว่าเดี๋ยว <coughs> ให้ แม่หายดีก่อนแม่ว่าจะไปทำบุญให้เขาอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ไปไหนก็ไม่ได้ <coughs> ด้วย เสลดเยอะมากเลย ดูนอนกัน น่าเอ็นดูนี่ แม่ก็อยากให้คอกของพวกเขาเสร็จเร็วๆนะคะ จะได้ ให้พวกเขาได้ไปอยู่ที่คอก มันจะได้แบบว่า ไม่ต้องเที่ยวเหมือนเนี้ย อ่ะ เห็นไหม มันเหมือนถูกขังอยู่ใน ไม่รู้นะ มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ <laughs> ไม่ได้ออกไปสูดอากาศสูดโอโซนข้างนอกเลย